สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามนะคะที่ว่าในเมื่อ ความมีฐานะนะคะยากจนหรือร่ำรวยเนี่ยเกิดมาด้วยอานิสงส์ของการทำทาน แต่ว่าในชาติภพปัจจุบันเนี่ยที่เรามีความขัดสนเรื่องฐานะยังไม่รวยยังไม่สำเร็จหรือว่ายังไม่ มีความมีฐานะอันเป็นที่ที่พอใจนะคะ แล้วเราก็ ไม่มีกำลังในการทำทานมากๆเหมือนกับ ที่เราเห็นผู้ร่ำรวยที่เขาสามารถบริจาคทองคำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแม้แต่วาสนาที่จะมีเพื่อที่จะเพิ่มวาสนาของตัวเองเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะแล้วมันจะรวยได้อย่างไรนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยนิสัยแบบนี้เนี่ยนะคะทุกๆอย่างเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นศักยภาพในการทำทานหรือแม้แต่นิสัยในการทำทานหรือแม้แต่สิ่งที่มาสนับสนุนให้เรามีความคิดต่อการทำทานเนี่ยนะคะมันก็เป็น ทุกๆอย่างมันได้สะสมมาหลายภพหลายชาติแล้ว ในการที่เราขาดวาสนาที่จะเสริมวาสนาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็เนื่องด้วยมาจากชาติที่เราเคยมีกำลังมีศักยภาพในการทำทานเนี่ยเราน่าจะทำมันไม่มากพอนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลย เหมือนกับสะสมเป็น จิตที่นะคะจิตที่ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ดีนะคะเหมือนกับมีทานแล้วงกมีทานแล้วตนีมีทานนี่คือมีเงินแล้วตนีอะไรเงี้ยนะคะจิตมันก็บันทึกนะคะบันทึกในการที่ จิตมีความรู้สึกต่อทรัพย์สินที่ตัวเองมีนั่นคือความตระหนี่จิตจะจำแต่ความรู้สึกตระหนี่ความตระหนี่นั่นคือความขาดนะคะจิตจำความรู้สึกที่ขาดนะคะเนี่ยมันจิตมันก็จะดึงดูดความขาดเข้ามาสู่จิตที่ขาด ดังนั้นเนี่ยวาสนาต่อไปของผู้ที่มีจิตแบบนี้เนี่ยก็คือจะขาดนะคะขาดเงินขาดทองนะคะแล้วเนี่ยเราก็โหยหาสิ่งที่อยากจะสร้างวาสนานะคะอันนี้มันเป็นที่มาที่ไปของกรรมนะคะดังนั้นเนี่ยมันย้อนไปไม่ได้อะค่ะอดีตนะคะต่อให้เรารู้ว่าชาติหนึ่งฉันเคยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นฉันเคยงกฉันเคยอะไรแล้วทำให้ฉันมามีความอยากทำเงินอยากทำทานแต่ไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยมันโหยหาไปก็เท่านั้นนะคะพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ให้เราออกจากกรรมหรือแก้ไขวิบากกรรมด้วยการหาอดีตอะไรมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ท่านให้เราสร้างวาสนาใหม่ที่ปัจจุบันมันมีอะไรมีอุปกรณ์อะไรนะคะแล้วก็วาสนาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้มีระบุเฉพาะเจาะจงแต่การให้ทานอย่างเดียวนะคะ เราสามารถเจริญภาวนาได้โอเคอยู่ว่าเราสร้างอะไรมันย่อมได้อย่างนั้นตอนนี้เราอยากได้เงินนะคะเราไม่ได้อยากได้ความสงบเรายังไม่ได้อยากได้สมาธิอันนี้คือสิ่งที่เราคิดเอาเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีวิถีแห่ง เขาเรียกว่าวิถีแห่งสิ่งที่จะได้มาในระบบของธรรมะอีกอย่างหนึ่งคือพลังอำนาจของธรรมะนะคะพลังธรรมะ พลังอำนาจของธรรมะเนี่ยเกิดจากจิตที่มีความสงบก่อนมีสติปัญญาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นบุญญาฤทธิ์ที่ไม่เฉพาะเจาะจงเลยว่าจะเรียกอะไรเข้ามาสมมุติว่าเรามีความขาดตกบกพร่องในเรื่องใดนะคะ แต่จิตของเราเนี่ยยก up level ไปสู่จิตที่กำลังทรงสติปัญญานะคะเนี่ยตรงนี้ภูมิจิตเนี่ยสามารถจะดึงดูดสิ่งที่จะมาช่วยเติมเต็มทำให้เหมือนกับคือเรามีความพยายามที่จะดับทุกข์ด้วยธรรมะอยู่ธรรมะนั่นก็คือตัวสมาธิ สมาธิมีความรู้สึกทุกข์สมมติทุกข์เรื่องเงินนะคะสิ่งที่ธรรมะจะดับเนี่ยไม่ได้ดับเรื่องราวที่ทำให้ทุกข์นะคะดับความรู้สึกก่อนดับความรู้สึกที่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะคะก็อย่างวิปัสสนากรรมฐานก็นะคะก็กำหนดรู้อาการทุกข์นั้นนะคะจนเห็นพระไตรลักษณ์อันนี้ในระบบคำพูดเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าเวลาที่เราลงมือทำเนี่ยเราจะรู้กระบวนการที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปได้เหมือนกับกินข้าวแล้วอิ่มอะค่ะ นะคะมันเป็นกระบวนการที่เมื่อถูกเติมเต็มให้อาหารไปนะคะมันไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรจะแพงจะหรูเลิศขนาดไหนแต่ ความอิ่มมันมีค่าเท่ากันอย่างเงี้ย นะคะเมื่อธรรมะเข้าไปทดแทนที่กลายเป็นแสงสว่างความทุกข์ก็หายไปนะคะแล้วตรงนั้นน่ะจิตที่ความทุกข์มันหายไปน่ามีพลังอำนาจมากนะคะแล้วเรากำลังพร่องเรื่องอะไรอยู่ธรรมะจะจัดสรรในสิ่งที่เราขาดมาให้เราเองเป็นเรื่องของที่เขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรเป็นพลังงานในรูปแบบหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับขนาดร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแต่เอาว่าธรรมะจะอุ้มชูก็แล้วกันเหมือนพระโลกติสะนะคะซึ่งท่านเนี่ยมีวิบากกรรมมากท่านเคยอิจฉาลาภวาสนาของ พระมหาเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์ด้วยนะคะ มีการใส่ร้ายมีอะไรสารพัดเลยพระอรหันต์ท่านรู้นี่นะว่ามันจะเป็นภัยต่อพระภิกษุรูปเนี้ยนะคะที่มาอิจฉาลาภวาสนาของท่านนะเหมือนกับมีญาติโยมเอานู่นเอานี่อะไรอย่างเงี้ยมาให้นะคะท่านก็เลยเหมือนกับเดินทางออกไปเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ท่านต้องเวรต้องกรรมแต่ว่าเมื่อกรรมทำไปแล้วนะคะต่อให้พระมหาเถระท่านไม่ได้ถือโทษแต่กรรมเนี่ยหนักมากอยู่แล้วเวลาทำไม่ว่าจะทางความคิดทางคำพูดทางวาจาเหมือนสมมติเราอิจฉาวาสนาของใครคนใดคนหนึ่งแล้วท่านเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์กับพระศาสนาสอนธรรมะได้หรืออะไรเงี้ยอันนี้มันจะหนักมากมันจะทำให้เราโอยหากินลำบาก นะมีความขัดสนมากเลยถ้าเราอิจฉาลาภวาสนา ของบุคคลผู้มีคุณต่อพระศาสนาเนี่ยก็คือจะมีคุณทั้งต่อเทวดาและมนุษย์ด้วยอย่างเงี้ย ยิ่งหนักเลยนะคะดังนั้นเนี่ยมัน <laughs> เราต้องควบคุมจิตใจให้ดีๆ <laughs> ความอิจฉาเนี่ยมันเร็วนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะขนาด และท่านก็มาได้เกิดเนี่ยนะคะ แต่พี่มันจำไม่ได้ว่าเพราะว่าท่านได้เกิดเนี่ยท่านก็คงจะมีการบำเพ็ญเพียรหรืออะไรมาอยู่นะคะก็มีวาสนาทางการที่จะได้มาบรรลุธรรมเหมือนกันแต่เมื่อบรรลุธรรมแล้วนะคะต่อให้ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ยังขาดลาภสักการะตรงนี้นะคะคือเหมือนกับไม่ค่อยมีใครใส่บาตรอ่ะก็คือจะเป็นพระอรหันต์ที่จะไม่มีกินแต่ด้วย เขาเรียกว่า พุทธวินิจฉัยความรอบคอบของพระพุทธองค์นะคะท่านก็ทรงเหมือนกับยังไงอะ <laughs> ท่านทรงกว้างไกลในเรื่องนี้นะคะท่านก็ทำเป็นพระวินัยใช่ไหมคะว่าพระสงฆ์ได้เหมือนกับใส่ได้รับบาตรมาได้รับบิณฑบาตมาก็ให้มารวมตรงกลางแล้วก็แจกจ่ายให้ทั่วกันนะคะไม่มีการแบ่งแยกก็คือเหมือนกับให้พระสงฆ์มาแบ่งปันกันดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางออกให้สำหรับผู้ที่มีวิบากอันมหาศาลมาครอบวิถีที่ทำให้เรื่องมีอันจะกินไม่มีอันจะกินเนี่ยขนาดเป็นพระอรหันต์เนี่ยความเป็นพระอรหันต์ยังล้างกรรมนั้นไม่ได้เลยเพราะว่าค่อนข้างเป็นกรรมใหญ่ อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าธรรมะจัดสรรไงในเมื่อคุณธรรมของท่านก็มีในส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยธรรมะก็จัดสรรให้ท่านมาเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้วก็มาเป็นภิกษุที่จะได้รับเลี้ยงดู จากกฎที่พระพุทธองค์ทรงได้ดำริไว้นะคะเนี่ยก็ทำให้ท่านก็ยังมีกินอยู่ดีแต่พระภิกษุท่านก็คือแค่หาเลี้ยงชีพให้ดำรงขันให้ยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ก็แค่นั้นแต่ว่าของพวกเรามันมากมายนะคะไม่ได้แค่เลี้ยงชีพให้อยู่ได้มันก็เลี้ยงชีพลูกเลี้ยงชีพพ่อแม่หรือก็เลี้ยงนี่แหละความสะดวกสบายอำนวยความสะดวกในแต่ละด้านนะคะอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอีกเยอะนะคะแต่เทวดาจะไม่เลี้ยงคนที่ฟุ่มเฟือยมากนะคะ <laughs> ได้เงินมาต้องซื้อรถรถต้องจำเป็นคุณซื้อรถอะไรคุณซื้อรถเบนซ์อย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่า บางคนอย่างเงี้ยเทวดาก็อ่ะเธอทำงานเหนื่อยอ่ะอยากจะใช้ก็ใช้ไปรถเบนซ์กระเป๋าอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่นะแล้วแต่ถ้าอย่างเป็นเสด็จพ่อของเพชรเนี่ยท่านก็จะไม่สนับสนุนนะคะแต่ตัวพี่มิ้นเองด้วยพี่มิ้นก็ไม่ได้ชอบพวกของที่มันจะต้องมาเขาเรียกบำรุงหน้าตาทางสังคมเราก็ไม่ได้เป็นลักษณะนั้นอยู่แล้วนะเราโอเค สังคมจะมอง แล้วแต่สังคมแล้วกัน <laughs> ว่าจะมองเราถือกระเป๋าอะไรนะมันเป็นปัญหาสังคม <laughs> ไม่ใช่ปัญหาเราปัญหาเราคือเรามีกระเป๋าที่สามารถใส่ของได้เยอะๆอย่างเงี้ยโอเคแล้วอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นน่ะนะคะก็ เรา กลับมาที่จุดที่เรามีศักยภาพที่จะสร้างวาสนาได้นะคะลืมเรื่องทานไปถ้าไม่มีจริงๆนะคะไม่ใช่เอามาเป็นข้ออ้างไม่ใช่ว่ามีแต่งกไม่อยากทำทานอ๋อบุญนี้ได้มากกว่าธรรมะเรื่องกรรมวิถีที่เราจะสร้างกรรมดีเนี่ยมันเป็นไปตามความจริงนะคะเราจะมาหลอกเอาความเป็นเราเนี่ยมานั่งคิดอย่างเงี้ยคนบางทีงกไงก็ ไปภาวนามากๆกว่าเพราะไม่ต้องเสียตังค์อันนี้ก็คือคุณได้สะสมความตนีคุณได้สะสมการหลีกเลี่ยงที่จะฝึกหัดขัดเกลาตัวเองด้วยการสละทรัพย์อย่างเงี้ยมันก็กรรมมันจะเป็นไปตามจริงไม่มีใครสามารถหลอกตาแห่งกรรมได้ นะคะอันนี้ก็แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆนั่นแหละไม่เป็นไรเนี่ยแหละค่ะสร้างธรรมะให้เกิดขึ้นพลังจิตใจที่เกิดด้วยสติปัญญาธรรมะของพระพุทธองค์จะจัดสรรสิ่งที่ดีให้เรารอดได้เองนะคะแต่อย่าไปกะเกณฑ์นะว่ามันต้องรอดแบบไหนรอดแบบรวยหรืออะไรอันนั้นแล้วแต่นะคะแต่ว่าธรรมะเนี่ยจะไม่ทำให้เราเกิดความรู้สึกที่จะต่อรองอะค่ะธรรมะจะทำให้เราโอเคทุกๆอย่างแล้วก็ยอมรับกรรมแล้วก็ยอมรับทุกๆอย่างที่ธรรมะจะจัดสรรมาให้เรานะคะนี่พี่มิ้นก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แล้วก็ topic นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบแบบ คลิปแบบนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะ แล้วก็มาร่วมบุญสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีกันนะคะ เพื่อยันกันต้านภัยพิบัตินะคะ เมื่อแล้วเสร็จจะประดิษฐานไว้ที่วัดแสนสุข ติดตามข่าวสารบุญได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ สาธุบุญล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ